ฉันเนี่ยเป็นสาวน้อยน่ารักที่โชคร้ายที่สุดในโลกเลย คำพูดนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy Girls สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องแม่มดน้อยโดเรมีในวันนี้นะครับผมเอาเรื่องราวความอนาถของน้องโดเรมีมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า remark ไว้ให้นะครับว่าผมเขียนว่าภาคหนึ่งก็จริงนะครับแต่ทีนี้มันจะมีประเด็นที่ลุกลามไปยังภาคสองภาคสามภาคสี่ก็ว่าได้นะครับแต่เดี๋ยวถ้าทำอย่างนั้นมันจะยาวจนเกินไปเนาะก็เรียกว่าอะไรที่มันอนาถในภาคหนึ่งแล้วก็จะปูไปในภาคสอง สาม สี่ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะ remark ไว้ให้กันแล้วกันนะครับซึ่งความอนาถของโดเรมีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับจนเรารู้สึกว่าดูไปแล้วเนี่ยประโยคที่โดเรมีเขามักจะพูดว่าฉันเนี่ยเป็นสาวน้อยน่ารักที่โชคร้ายที่สุดในโลกเลยอะไรประมาณนี้นะมันเป็นประโยคที่เราก็ได้ยินบ่อยมากๆนะครับแล้วไอเหตุการณ์ที่ผมจะพูดคุยให้ท่านผู้ชมฟังในคลิปนี้มันจะตอกย้ำประโยคนั้นว่าเออจริงว่ะซึ่งต้องบอกว่าโดเรมีนะครับถ้าเอาจริงๆเนี่ยสำหรับผมนะไม่น่าเชื่อว่าผมจะรู้สึกแบบนี้ได้ว่าเขาเป็นตัวละครโปรดของผมลำดับสองรองจากองค์ปู่ไปเลยนะเออถ้าให้เรียงแบบว่าตัวแม่มดฝึกหัดหรือตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเนื้อเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ผมก็จะมาแกงตัวละครโปรดเบอร์สองของผมอย่างเต็มที่เต็มเหนียวกันเลยนะครับโดยเนื้อหาผมก็ใส่ไว้แล้วนะครับเป็นหก chapter ด้วยกันครับผมซึ่งหก chapter ที่ผมเล่านะครับห้า chapter แรกเนี่ยจะเป็นการพูดถึงความอนาถโดยองค์รวมแล้วก็จะยกบางสถานการณ์ในเนื้อเรื่องมาประกอบให้ว่าทำไมโดเรมีเขาถึงเจออะไรแบบนี้จังเลยเนาะและประเด็นสุดท้ายประเด็นที่หกเนี่ยเป็นประเด็นยุบยิบยับย่อยละกันที่ก็ยิ่งมาขยี้ว่าโดเรมีเนี่ยเขาสามารถเจอความซวยได้ขนาดนี้เลยเชียวหรือนะครับเออซึ่งมาดูกันว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องราวอะไรให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันบ้างเริ่มที่หัวข้อแรกเลยครับผมเวลาชอบผู้ชายคนไหนก็มักจะเจอความนกทันทีเลยนั่นเองครับซึ่งเรื่องราวตรงนี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่โดเรมีเขาโหยหาเหมือนกันนะโดเรมีเคยพูดไว้นะครับว่าเขาเนี่ยอยากเป็นแม่มดเพื่อที่จะแบบถ้ามีเวทมนต์เวทมนต์นั้นมันทำให้ฉันสารภาพรักกับหนุ่มๆมีความกล้าตรงนั้นได้ก็คงดีนะเพราะว่าโดเรมีเองก็พลาดผิดหวังเรื่องความรักเนี่ยเยอะนะครับถ้าเอาเป็นเหตุการณ์เด่นๆในของภาคหนึ่งที่เราได้เห็นนะมันจะมีสามอันใหญ่ๆด้วยกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยไอของภาคสอง สาม สี่ยังพอมีให้เห็นปะปลายนะครับอ่ะแต่ว่าเอาภาคหนึ่งเต็มๆก่อนนะครับการอกหักของโดเรมีทั้งสามครั้งสามมิตินี้มันคืออะไรยังไงบ้างเนาะอันที่หนึ่งนะครับก็มาตอนแรกเลยเนาะที่ว่าโดเรมีเองก็อยากสารภาพรักรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งก็คือรุ่นพี่อิงอาราชินั่นเองครับรุ่นพี่อิงอาราชินะครับก็เป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนเนาะแล้วก็โดเรมีปลาบปลื้มไปอย่างมากเลยแล้วก็จะพยายามไปสารภาพรักให้ได้แต่ว่าตอนที่หนึ่งก็ว่าวเลยครับผมเพราะว่ารุ่นพี่อิงอาราชิเนี่ยเขามีคนที่เขาชอบอยู่แล้วนะครับซึ่งก็คือคุณมิกะซึ่งมิกะเองก็มีใจให้อิงอาราชิซะด้วยนะครับและต้องบอกเลยว่าความรักของโดเรมีก็ไม่สมหวังนะครับคือแบบเขาก็มีความรักของเขาแล้วเราจะไปสารภาพรักเพื่ออะไรล่ะถูกไหม ความกล้าตรงนี้ก็ไม่มีแต่ผมมั่นใจเลยนะว่าด้วยบทบาทของโดเรมีนะเวลานั้นต่อให้รุ่นพี่อิงาราชิเขายังไม่ได้มีคนที่เขาชอบอะไรพวกนี้โดเรมีก็น่าจะยังไม่มีความกล้าพอที่จะไปสารภาพรักนะบวกกับผู้ชายคนที่สองนะครับผมคาชิวากิคุงครับคาชิวากิคุงนี่ดีกรีเป็นถึงลูกเจ้าของไร่บลูเบอรี่เลยนะเออมันเป็นช่วงที่ว่าพวกโดเรมีฮาสกิไอโกะเนี่ยไปเที่ยวบ้านพักตากอากาศของฮาสกิจังครับผมและทีนี้เนี่ยก็ไปเล่นเทนนงเทนนิสกันอะไรแบบนี้นะครับซึ่งโดเรมีกับทามากิก็ได้เจอกันด้วยนะครับผมทามากิเรกะคุณหนูของเราก็มาโชว์ลีลาเทนนิสกันเล็กๆน้อยๆฮะซึ่งตัวเนี้ยกลายเป็นคอมเมนต์กันระหว่างทามากิกับโดเรมีนะครับก็คือไปชอบคาชิวากิคุงแล้วคาชิวากิเนี่ยดูแล้วเหมือนจะมีใจให้โดเรมียังไงอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์พ่วงมาว่าคาชิวากิเขาถือครอง bad item อยู่นะตอนนั้นครับผมก็เป็นลักษณะคล้ายๆพวงกุญแจเนาะที่มันจะมีความซวยว่าเวลาเขาจะไปสารภาพรักกับผู้หญิงคนไหนก็มักจะวืดมักจะว่าวตลอดเวลาเลยนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าอันเนี้ยมวยถูกคู่นะครับผู้ชายที่จะสารภาพรักใครแล้วมันวืดตลอดกับโดเรมีที่แบบว่าเวลาจะชอบผู้ชายคนไหนก็วืดตลอดเช่นกันอะไรประมาณเนี้ยมันก็ดูแล้วจะเหมาะสมกันนะครับแต่ทีนี้พอเรื่องราวการถอด bad card ออกจาก bad item นี้เสร็จลงแล้วนะครับคาชิวากิคุงการสารภาพรักกับผู้หญิงที่เขาชอบเนี่ยมันก็ดูจะมีความราบรื่นขึ้นมาได้ซะอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็มีการเฉลยช่วงท้ายครับผมว่าตลอดเวลาเลยเนี่ยคาชิวากิคุงเขาไม่ได้ชอบโดเรมีจังครับผมเขาชอบไอจังนะเออซึ่งการชอบไอจังตรงนี้นะครับก็ถือว่าโดเรมีว่าวชัดเจนนะครับยังไงก็ตามแล้วไอจังก็ปฏิเสธคาชิวากิคุงนะเพราะว่าผู้ชายที่ดูแล้วไม่ค่อยมีเซนส์เรื่องมุกตลกอะไรแบบเนี้ยไม่เข้ากับไอจังเลยนะและแน่นอนว่าการที่โดนไอจังปฏิเสธก็ไม่ได้หมายความว่าคาชิวากิคุงเขาจะมาปิ้งกับโดเรมีได้ถูกปะเออเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็ว่าวไปอีกอันนึงส่วนอีกอันนึงนะครับผมอันเนี้ยไม่ได้ว่าวแต่เป็นการทำให้มันมีความหวังแล้วก็ว่าวครับผมนั่นก็คือพี่ชายของเพื่อนร่วมชั้นอย่างมากิจังนั่นเองนะผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าคุณชูโซนั่นเองครับผมคุณชูโซเนี่ยไปโดนเวทมนต์เปลี่ยนแปลงจิตใจของอมปุเขาให้นะครับว่าให้ไปชอบผู้หญิงคนไหนก็ได้แล้วทีนี้เนี่ยมาโดนโดเรมีเข้าให้เลยครับผมแล้วทีนี้โดเรมีที่เขามีความอยากได้ผู้มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับอยากสารภาพรักกับผู้ชายและอยู่ๆมีผู้ชายมาบอกเขาว่าชอบเขาโดเรมีจะดีใจไหมล่ะครับก็ต้องดีใจเนาะแต่ว่าสิ่งที่โดเรมีต้องช็อกโลกเลยในสถานการณ์ตรงนี้ก็คือว่าเขาเนี่ยมารู้ที่หลังว่าเป็นเวทมนต์เปลี่ยนแปลงจิตใจของอมปุนะซึ่งพอเวทมนต์มันคลายเสร็จปุ๊บเนี่ยโดเรมีก็ว่าวเลยครับผมคือคุณชูโซบอกว่าเอ้ยขอโทษนะตอนที่บอกว่าผมชอบคุณอ่ะผมพูดผิดไปอันนั้นเป็นการเข้าใจผิดนะผมขอโทษด้วยจริงๆอ่าและทีนี้เขาก็กลับไปหาผู้หญิงที่เขาชอบนะครับซึ่งโดเรมีก็โอ้โหบอกได้เลยว่าตอนนั้นคือโลกน่าจะถล่มประมาณนึงครับแต่ทีนี้มันมีอีกเรื่องนึงที่ก็ช้ำใจเหมือนกันจนคิดได้ว่าถ้าหากว่าโดเรมีเนี่ยเขายังคบกับคนคนนี้ไปต่อโดเรมีอาจจะลำบากก็ได้นะครับเพราะว่าคุณชูโซเนี่ยแกชอบเล่นโรลเลอร์สเก็ตแล้วชวนโดเรมีมาเล่นโดเรมีก็ล้มตุบล้มตับบาดจงบาดเจ็บอะไรพวกนี้ไปนะครับจนคิดได้เลยว่าโอ้การมีความรักมันต้องบาดเจ็บขนาดนี้เลยหรือนี่นะเออก็กลายเป็นว่ามันก็มีความโล่งใจอยู่นะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ชายของมากิจังเขาก็ทิ้งโดเรมีไปด้วยประการฉะนี้ครับซึ่งตอนนี้นะครับอมปุพูดกับโดเรมีได้เจ็บมากคือตอนนั้นยังไม่สนิทกันนะครับพูดประมาณนี้ก็คงไม่แปลกมั้งพูดว่าถ้าฉันไม่ใช้เวทมนต์แล้วก็โดเรมีจังก็คงไม่ได้มีประสบการณ์มาเดทกับผู้ชายอะไรแบบนี้หรอกนะโอ้โห บอกได้เลยว่าตัวละครโปรดเบอร์หนึ่งของผมทำกับตัวละครโปรดเบอร์สองได้เจ็บจริงๆนะฮะประเด็นต่อมาประเด็นที่สองนะครับผมคือโดเรมีเป็นตัวละครเพียงคนเดียวในภาคหนึ่งเลยครับผมที่สอบแม่มดฝึกหัดไม่ผ่านถึงสองครั้งคือเรื่องราวการสอบแม่มดฝึกหัดในภาคหนึ่งนะครับก็ป๊อปไม่ได้สอบอยู่แล้วเนาะมีอมปู่มาสอบตอนระดับหนึ่งด้วยกันนะครับแล้วทีนี้สามสหายโดเรมีฮาสึกิไอโกะก็จะได้สอบร่วมกันทั้งเก้าระดับเลยทีนี้นะครับความเจ็บปวดมันไปอยู่ที่ว่าโดเรมีตกตั้งแต่ระดับเก้าเลยครับผมซึ่งระดับเก้านะครับตามคำพูดของมาจอริก้ามันไม่มีการสอบตกมาเป็นร้อยปีแล้วนะแม่มดฝึกหัดคนไหนสอบก็ผ่านหมดแหละคือมันโจทย์ง่ายไงให้เสกของตามที่โมตะกับโมตะโมตะได้มีการแนะนำเอาไว้ให้ใช่ไหมแล้วทีนี้พอเสกมาได้ปุ๊บก็ผ่านทันทีอ่าแต่ว่าโดเรมีดันทำไม่ผ่านครับผมเป็นการตกในรอบหลายร้อยปีนะครับและชื่อเสียงนี้บอกเลยว่ากระฉ่อนโลกแม่มดเลยทีเดียวเชียวนะแล้วนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมาตกในระดับสามด้วยซึ่งระดับสามเนี่ยมันเป็นตอนที่ว่าทุกคนต้องฝ่าประตูทั้งสามด่านไปใช่ไหมและโดเรมีเนี่ยก็โดนสเต็กยั่วในประตูสุดท้ายครับผมก็เลยกลายเป็นการสอบตกไปอีกรอบหนึ่งครับซึ่งอย่างฮาสึกิไอโกะที่สอบตั้งแต่ระดับเก้ามาจนถึงระดับหนึ่งอย่างเงี้ยเขาไม่มีการสอบตกเลยนะเออแต่ว่าโดเรมีก็ตกสองครั้งสองคราวให้เราเห็นกันเลยทีเดียวครับต่อมาหัวข้อที่สามนะครับคือเรื่องสเต็กที่โดเรมีไม่เคยได้กินเลยครับคืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องราวที่ผูกไปยังภาคสองภาคสามเราก็จะได้เห็นอยู่บ้างนะครับว่าโดเรมีเนี่ยเวลาเขามีเรื่องราวการจะได้กินสเต็กอย่างนี้เขาก็ไม่เคยจะได้กินเลยครับผมเอออันนี้ไม่รู้เป็นไรนะคือเท่าที่ผมดูจากเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยจริงๆนะรู้สึกว่ามีครั้งเดียวที่โดเรมีประสบความสำเร็จในการกินสเต็กครับผมคือมันจะมีช่วงที่ว่าคุณแม่ของโดเรมีเนี่ยเขาไปซื้อสินค้าไอเทมเวทมนต์จากของมาจอริก้ามานะครับแล้วตอนนั้นดันถูกลอตเตอรี่พอถูกลอตเตอรี่เสร็จปุ๊บก็ซื้อสเต็กมาให้โดเรมีกินซึ่งตอนนั้นน่ะมันจะไม่ได้มีเรื่องราวการพลาดการกินสเต็กของโดเรมีเท่ากับว่าตอนนั้นคาดเดาได้ว่าโดเรมีน่าจะได้กินสเต็กเพียงครั้งเดียวในเนื้อเรื่องนะครับส่วนอันอื่นนะครับอย่างเช่นตอนที่หนึ่งเลยเนาะเป็นแม่มดฝึกหัดปุ๊บเสกสเต็กมาปั๊บจะได้กินก็ไม่ได้กินตอนสอบระดับเก้าขอให้เสกของอร่อยๆมาโมตะกับโมตะโมตะอยากกินแต่ว่าดันเป็นของที่เป็นถูกใจโดเรมีซะอย่างนั้นนะครับสเต็กออกมาก็ไม่ได้กินใช่ไหมแล้วทีนี้มีเพื่อนร่วมชั้นชื่อคานาเอะจังเปิดร้านสเต็กเฮาส์โดเรมีก็หวังว่าจะได้สนิทสนมกับเพื่อนคนนี้และเพื่อนคนนี้ก็จะเลี้ยงสเต็กเราซะหน่อยนึงเพราะตอนนั้นจะไปช่วยเรื่องที่เพื่อนลำบากอยู่แต่ทีนี้เพื่อนเขาไม่ลำบากแล้วโอเคพวกโดเรมีจังฮาสึกิจังไอโกจังก็ไม่ต้องมาช่วยแล้วโอเคขอบคุณมากเลยนะที่เป็นห่วงนู่นนี่นั่นนะครับจบเรื่องจบราวโดเรมีอดอีกแล้วครับผมคือเป็นความอนาถที่เห็นจนเบื่อครับเรื่องที่ว่าโดเรมีจะได้กินสเต็กอยู่และแล้วก็ไม่ได้กินซะงั้นนะครับภาคสองภาคสามประมาณไหนอะภาคสองภาคสามก็ประมาณว่ากลับมาจากบ้านเวทมนต์เหนื่อยจังเลยวันนี้ขอไม่กินสเต็กก็แล้วกันทำให้แบบน้องป๊อปกับคุณพ่อต้องกินสเต็กส่วนของโดเรมีแล้วพอโดเรมีนึกขึ้นได้ว่าหิวสเต็กขึ้นมาปุ๊บอดกินอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับผมต่อมาหัวข้อที่สี่นะครับผมโดเรมีเนี่ยดูแล้วจะมีมุมที่ด้อยกว่าป๊อปจังเยอะนะครับ ในเนื้อเรื่องของโดเรมีนะครับพัฒนาการของพี่น้องสองคนเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าพอขึ้นภาคสามปุ๊บป๊อปจังเขาก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนาะจากที่เคยเรียกว่าโดเรมีเฉยๆอย่างเงี้ยก็มาเรียกโอเน่จังแล้วโอเน่จังก็คือพี่โดเรมีอะไรแบบนี้เนาะอ่ะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นประเด็นที่ว่าเฮ้ยป๊อปเนี่ยดูมีการเติบโตที่มีสเกลที่ก็น่าสนใจนะครับแต่ทีนี้ไอ้เรื่องการเติบโตที่ปูไว้ให้เห็นตั้งแต่ภาคหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะบ่งบอกได้ว่าวุฒิภาวะของป๊อปหลายๆอย่างครับมันดูจะเหนือกว่าโดเรมีเนาะอย่างในภาคหนึ่งนะครับในฐานะที่เป็นพี่สาวโดเรมีก็จะห่วงน้องสาวอยู่นู่นอยู่นี่นะเวลาที่อาจจะเห็นว่าคุณแม่ให้น้องเดินทางไปซื้อของที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยโดเรมีก็จะมีการติดตามไปแต่ดูแล้วมันก็จะปลอดภัยในหลายๆมุมนะครับเพราะว่าป๊อปจังเขาสามารถแก้ไขแก้สถานการณ์อะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างดีถือว่าเป็นเด็กที่มีไหวพริบดีงามมากแล้วทีนี้พอป๊อปเขาได้มาเป็นแม่มดฝึกหัดด้วยแล้วอย่างนี้ปุ๊บก็ได้มาร่วมโปรเจกต์ของบ้านเวทมนต์ใช่ไหมครับทำสินค้านู่นนี่นั่นขายและโดเรมีที่ทำสินค้าขายพร้อมๆกับน้องของตัวเองนะครับแม้ไม่ได้มีเรื่องราวของการแข่งนะแต่มันก็มีกลิ่นอายของการแข่งขันอยู่นั่นแหละครับว่าเอ๊ะไอพี่น้องคู่นี้ขายของไม่ออกแล้วแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยของของใครจะเหลือหนอซึ่งน้องป๊อปนะครับก็โดนเหมาสินค้าหมดอย่างเงี้ยนะก็กลายเป็นว่าสินค้าของคุณพี่สาวบวกกับตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งคือรุ่นพี่แม่มดฝึกหัดก็ขายของไม่ออกอะไรพวกนี้นะครับและยิ่งมาจอริก้านี่ขยี้ใหญ่เลยนะเวลาที่โดเรมีต้องไปธุระอะไรพวกนี้มาจอริก้าแกก็จะมีบ่นบ้างอะไรบ้างแต่ทีนี้พอรู้ว่าป๊อปจะมาดูแลร้านแทนพวกโดเรมีปุ๊บก็ไว้วางใจซะเลยโดเรมีก็อาจจะมีมุมที่ว่าใช่สิน้องสาวฉันมันเก่งกว่านี่ซึ่งป๊อปเนี่ยของจริงเหมือนกันนะเวลามาดูแลร้านปุ๊บของขายเกลี้ยงตลอดเวลาเลยต่อมาข้อที่ห้านะครับผมเกือบไม่ได้เป็นแม่มดและสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นแม่มดครับแน่นอนว่าอันเนี้ยเรากำลังพูดในบริบทของภาคหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหัวข้อนี้ผมว่าโอเคกับการที่จะพูดอย่างนี้นะว่าเกือบไม่ได้เป็นและสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นเนาะในความหมายคือตอนแรกที่โดเรมีเขาได้มาเป็นแม่มดฝึกหัดอันนี้เขายินดีอยู่แล้วเขามีความฝันอยู่แล้วนะว่าเฮ้ยการเป็นแม่มดมันสามารถใช้เวทมนต์สร้างความสะดวกสบายให้กับพวกเราได้นะแต่ทีนี้นะครับพอเขามาเจอกับมาจอริก้าแม่มดตัวจริงเขาก็ทำให้มาจอริก้ากลายเป็นกบแม่มดอยู่ซะอย่างนั้นนะนะแล้วตัวเองก็ได้มาเป็นแม่มดฝึกหัดซึ่งเรื่องราวตรงนี้นะครับมันก็ปูมาแล้วว่าโดเรมีดูมีความซุ่มซ่ามเยอะอะไรเยอะความแตกถึงสองครั้งสองคราด้วยกันเลยนะนั่นก็คือการที่ว่าฮาสกิกับไอโกะจับได้ก็ต้องชวนสองคนนั้นมาเป็นแม่มดฝึกหัดด้วยบวกกับช่วงที่เอาชนะมาจอริก้าได้เสร็จแล้วนะครับได้บ้านเวทมนต์คืนเนาะตอนนั้นป๊อปจังก็ไม่เห็นสถานการณ์เข้าก็ต้องรีบให้ป๊อปจังมาเป็นแม่มดฝึกหัดด้วยไม่งั้นตัวเองก็จะกลายเป็นกบแม่มดที่เป็นแม่มดฝึกหัดอยู่ด้วยนะครับอันนี้อนาถมากแต่ทีนี้นะครับไอ้ความแตกสองครั้งอันเนี้ยถือว่าค่อนข้างเบาแล้วนะเพราะว่ามันจะมีความแตกครั้งที่สามที่หนักหน่วงจนถึงขั้นที่ว่าโดเรมีจะไม่ได้เป็นแม่มดแล้วนะครับนั่นก็คือช่วงการสอบผ่านระดับหนึ่งที่กำลังจะได้อนุมัติจากองค์ราชินีและว่ากำลังจะได้เป็นแม่มดแต่ว่าขากลับมานั้นนะครับพวกพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงต่างๆที่เห็นพวกโดเรมีขี่ไม้กวาดบินวนร่อนบนเมืองอย่างเงี้ยเขาก็สงสัยแล้วก็ตามมาดูที่บ้านเวทมนต์แล้วทีนี้ก็เห็นพวกโดเรมีขี่ไม้กวาดโผล่มาจากที่ประตูก็เลยตามสูตรครับผมนี่พวกเธอคือแม่มดใช่ไหมอ่ะกำลังจะพูดแล้วแต่ทีนี้อมปุใช้เวทมนต์ในการที่จะลบความทรงจำของทุกคนก่อนแล้วทุกคนก็รีบเฉยๆไปว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่นะคุณโดเรมีก็จะได้เห็นว่าอมปุเนี่ยเขาก็หมดสติไปด้วยการใช้เวทมนต์ต้องห้ามตรงนี้นะแล้วพวกโดเรมีก็จำเป็นต้องสละใช้ Magical Stage ในการที่จะช่วยให้อมปุฟื้นขึ้นมาครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นหัวข้อที่มีความซีเรียสประมาณหนึ่งเนาะไอหัวข้อที่ผ่านมาคือแบบว่าความอนาถในแง่ที่ ด้อยกว่าน้องบ้างอดกินสเต็กบ้างหรือสอบตกในประวัติการบ้างสารภาพรักกับหนุ่มไม่สำเร็จบ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าบทบาทอันเนี้ยคือค่อนข้างดราม่าเลยว่าต้องเลือกเพื่อนมากกว่าเลือกหนทางการเป็นแม่มดของตัวเองนั่นเองเนาะหมดไปกับห้าประเด็นกว้างๆนะครับที่เราได้เห็นว่ามีหลากหลายเหตุการณ์มาบรรจบกันแล้วก็บอกได้เลยว่าบทบาทของโดเรมีมีความซวยมีความชัดเจนว่าอะไรบางอย่างที่มันซวยเกินกว่าที่คนคนนึงจะเจอได้อย่างเงี้ยโดเรมีของเราก็ประสบมาให้เราเห็นแล้วนักต่อนนักนะครับทีนี้มาพูดถึงประเด็นเบ็ดเตล็ดในหัวข้อสุดท้ายบ้างแล้วกันนะครับมันก็จะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่บ่งบอกได้เลยว่าโดเรมีคือโดเรมีจริงๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของโดนมาจอริก้ายึดบ้านครับผมมาจอริก้าเนี่ยมายึดบ้านเวทมนต์ไปใช่ไหมครับทีนี้มาจอริก้าไม่มีที่อยู่เนาะในช่วงตอนที่ว่ามาจอริก้าเขาไปเล่นเดิมพันกับเดล่าอะไรเงี้ยแล้วทีนี้มาจอริก้าที่ไม่มีบ้านอยู่ตอนนั้นปุ๊บก็มายึดห้องนอนของโดเรมีเลยครับผมแล้วทีนี้ไอการมาอยู่อย่างเงี้ยโคตรเสี่ยงเลยนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยป๊อปเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าพี่สาวของเขาเนี่ยเป็นแม่มดฝึกหัดใช่ไหมอ่าแล้วทีนี้เนี่ยครับการแอบซุกซ่อนอยู่ในบ้านโดเรมีก็สร้างความลำบากให้กับโดเรมีเพราะว่าเวลาที่มีของอะไรหายในบ้านนั่นเท่ากับว่ามาจอริก้าเนี่ยไปขโมยมากินนะครับในเมื่อคนในบ้านเห็นว่าเฮ้ป๊อปจังก็ไม่ได้เอาไปพ่อก็ไม่ได้กินแม่ก็ไม่ได้กินก็เหลือคนร้ายคือโดเรมีแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับการที่มาจอริก้ามาที่บ้านโดเรมีก็สร้างความซวยให้กับโดเรมีได้ด้วยประการฉะนี้ถูกไหมแล้วมาจอริก้าก็มีข้อมูลที่อ้างอิงชัดเจนนะครับว่าทำไมฉันถึงควรอยู่บ้านเธอเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยนะมาทำให้ชีวิตฉันต้องลำบากสร้างหนี้สินให้กับฉันใช้ลูกแก้วเวทมนต์สิ้นเปลืองขายสินค้าเวทมนต์อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ก็เลยไม่มีเงินจ่ายเดล่าและฉันก็ต้องไปเล่นพนันกับเดล่าแล้วก็เหตุการณ์ต้องกลายเป็นแบบนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยโดเรมีก็ต้องยอมจำนนนั่นแหละนะเพราะว่ามันก็มีความจริงอยู่ในนั้นนะครับหรือกระทั่งมีอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับที่พวกโดเรมีได้ไปเที่ยวเทศกาลฤดูร้อนกันซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของคุณครูยูกิที่มากับหนุ่มปริศนาอะไรเงี้ยนะครับแล้วพวกโดเรมีก็อุ้ยคุณครูมีความรักหรือนี่นะครับคุณครูเซกิที่เป็นเพื่อนของคุณครูยูกิยังแบบว่างอนกันเลยนะว่าเคยสัญญาว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีแฟนแล้วจะพามาแนะนำให้รู้จักกันอะไรพวกนี้นะครับเออซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ในเทศกาลงานฤดูร้อนอยู่แล้วนะครับแต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งครับผมที่บ้านเวทมนต์ก็ไปจัดอีเวนต์นะไปทำซุ้มปาเป้านะครับให้แบบมีคนมาอุดหนุนอ่ะซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องรองแล้วแต่ทีนี้มันมีเรื่องราวที่ว่าพวกโดเรมีเนี่ยได้ข่าวมาว่ามีโจรลักขโมยกระเป๋าครับผมแล้วโดเรมีขณะที่กำลังแบบดูซิว่าโจรมันจะมาขโมยกระเป๋าอะไรหรือยังไงไหมอ่ะสุดท้ายแล้วนะครับโดเรมีแม่งทำแท็บแปลงร่างหายครับผมเออซึ่งไอ้แท็บที่ว่ากดแปลงร่างปุ๊บก็กลายเป็นแม่มดน้อยน่ารักโดเรมีอะไรเงี้ยนะครับตอนแรกหายไปนึกว่าไอ้โจรมันจะเอาไปซึ่งความจริงแล้วมันเป็นการที่โดเรมีทำหายครับผมแล้วตรงนี้ได้รู้ความจริงอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับว่าแท็บเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครเอาไปแล้วสามารถที่จะกดแล้วก็แปลงร่างเป็นแม่มดฝึกหัดได้เลยครับผมเออตอนแรกนึกว่าเฮ้ยแท็บของโดเรมีก็ใช้ได้เฉพาะโดเรมีไปเลยนะถ้าคนอื่นเอาไปใช้มันจะไม่ได้คนที่ทำให้เรารู้เรื่องนี้เอ้ยใช้คำว่าคนไม่ได้ต้องใช้คำว่าน้องหมาที่ทำให้เรารู้เรื่องนี้นะครับคือน้องแมรี่นะครับผมหมาของคุณนายคนนึงนะเขาก็มาเจอแท็บของโดเรมีโดยบังเอิญครับผมและหลังจากนั้นกดแปลงร่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับใส่ชุดแม่มดฝึกหัดน่ารักซะด้วยโดเรมีเองตอนแรกนึกว่าโจรเอาไปเอ้าไม่ใช่โจรเอาไปแล้วใครล่ะนี่โอ้เห็นหมาใส่ชุดของเราแล้วปุ๊บชัวร์แล้วต้องรีบไปเอาคืนมาจากเจ้าหมาน้องแมรี่จังคนนี้นี่เองนะ เออซึ่งเรื่องการทำแท็บหายนะครับอันนี้ก็โดนมาจอริก้าเฉ่งเละเลยเหมือนกันครับเห็นไหมว่าเรื่องราวความเปิ่นความซวยความซุ่มซ่ามอะไรแบบนี้นะครับมันมารวมอยู่ที่นางเอกของเราคนนี้แล้วครับผมหรืออีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ soft ๆหน่อยนะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์โดยบังเอิญของโดเรมีนะครับแต่มันดันกลายเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความหวังบางอย่างให้กับโดเรมีไปแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายโดเรมีก็ผิดหวังครับคือการไปออดิชั่นแข่งกับอมปุครับผมคือตอนนั้นเป็นการเปิดตัวของอมปุพอดีนะครับแล้วอมปุเนี่ยก็มีงานออดิชั่นแล้วพวกโดเรมีก็กะว่าจะไปเชียร์สักนิดนึงอ่ะซึ่งตอนไปเชียร์นะครับโดเรมีดันพลัดหลงเข้าไปในห้องของพวกเด็กที่มาออดิชั่นกันนะครับแล้ว staff เห็นปุ๊บก็หนูมาเตรียมตัวได้แล้วมาเร็วเดี๋ยวจะต้องขึ้นเวทีแล้วนะบ้าบ้าซึ่งโดเรมีก็เอางงเต็ดเลยและคราวนี้ก็ได้เข้ามาออดิชั่นนะครับแล้วออดิชั่นตอนแรกเนี่ยเขาก็คิดว่าเออถ้าหนูได้เป็นดาราได้เป็นไอดอลแล้วก็หนูคงจะได้กินสเต็กทุกวันเลยนะนะครับก็เป็นความหวังเล็กๆน้อยๆของโดเรมีซึ่งไอพฤติกรรมตลกพฤติกรรมน่ารักน่ารักอะไรพวกนี้ของโดเรมีเนาะมันก็ทำให้โดเรมีดันผ่านเข้ารอบลึกๆไปเรื่อยๆจนตอนนี้มีความหวังแล้วนะครับจนเหลือสามคนสุดท้ายนะคือทามากิโดเรมีแล้วก็อมปุนั่นเองครับทั้งสามคนนี้ก็ได้ออดิชั่นแข่งกันในรอบสุดท้ายซึ่งพ่ายแพ้ให้กับอมปุไปเพราะว่าอมปุใช้เวทมนต์เปลี่ยนแปลงจิตใจคนครับผมทำให้ชนะครั้งนั้นไปและโดเรมีเนี่ยไม่รู้นะครับก็เลยเข้าใจว่าโอเคพ่ายแพ้ไปด้วยฉันนี่เป็นสาวน้อยน่ารักที่กำลังจะพูดจบเลยนะครับประโยคของโดเรมีควรจะพูดว่าฉันคือสาวน้อยน่ารักที่โชคร้ายที่สุดในโลกเลยใช่ไหมแต่อมปุพูดตัดหน้าไปก่อนว่าฉันคือสาวน้อยน่ารักที่โชคดีที่สุดในโลกเลยก็ถือว่าเป็นการข่มโดเรมีที่เราได้เห็นกันไปอีกครั้งหนึ่งครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเรื่องราวความอนาถแบบอันนี้พูดทั้งในบริบทแบบว่าเล็กๆน้อยๆที่ได้เห็นกันในภาคหนึ่งด้วยหรือกระทั่งภาคอื่นๆที่ยังจะมีมากไปกว่านี้ให้เราได้เห็นกันเป็นแน่แท้นะครับซึ่งก็เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้ามีโอกาสก็จะได้มาขยี้ของเรื่องราวในภาคสองภาคสามภาคสี่ก็ว่ากันไปนะว่าโดเรมีมีอนาถกว่านี้อีกไหมซึ่งมีแน่ๆนั่นแหละครับแต่ในคลิปนี้ก่อนครับผมท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างฟังแล้วที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับเรื่องราวความอนาถอันไหนของโดเรมีที่มันโดนใจท่านผู้ชมมากที่สุดหรืออยากจะคอมเมนต์เสริมกันว่ามีเรื่องราวตรงนี้ด้วยนะตรงนั้นด้วยนะอื่นๆที่จะเสริมกันมาได้อย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ